ต้นทุเรียนอายุประมาณ 14 ปีแล้ว
14 ปีทำยังไงให้ต้นไม่สูงคะน้องชา
ก็ใช้วิธีการตัดยอดในทุกๆปีครับ อาจจะเป็นปีละ1ศอกอะไรประมาณนี้ครับ
เราก็จะได้ทุเรียนทรงพุ่มสวยๆแบบนี้แล้วก็ต้นไม่สูงด้วยนะคะ
ใช่ครับต้นไม่สูงลำต้นข้างล่างก็จะอวบอ้วนแล้วก็ใหญ่ขึ้นครับ
การจัดการก็ง่ายด้วยใช่ไหมคะ
การจัดการง่ายครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลหรือว่าเรื่องการเก็บผลผลิตเพราะว่าต้นที่ไม่สูงเกินไปอย่างเงี้ยครับทำให้ สะดวกต่อการทำงาน
การตัดยอดทุเรียนไม่ได้ส่งผลกับการติดดอกออกผลของเขาใช่ไหมคะ
การตัดยอดทุเรียนไม่ได้ส่งผลต่อการ ติดดอกออกผลอยู่แล้วครับเพราะว่า พวกนี้ปัจจัยหลักๆเลยคือ ปุ๋ยที่ดีแล้วก็ เคมีเกษตรที่ดีมีคุณภาพมากกว่าครับ
ทุเรียนนี่เป็นพืชที่ค่อนข้างดูแลยากไหมครับน้องชา
ถ้าเทียบกันก็เหมือนกับคนที่เอาแต่ใจนั่นแหละครับก็เหมือนเด็กค่อนข้างงอแงนิดนึงก็เขาเป็นโรคง่ายเป็นแบบว่าเป็นพืชที่แบบไม่ค่อยแข็งแรงต้องการดูแลเอาใจใส่
ที่สวนนี้ปลูกระยะชิดเท่าไหร่นะคะ
ก็ห่างกันประมาณ 8-10 เมตรครับ
ใครไม่อยากให้ทุเรียนต้นสูงนะคะ อยากได้ทรงพุ่มสวยๆแบบนี้แนะนำการตัดยอดก็คือทางสวนตัดทุกๆปีเลย อันนี้เริ่มตัดตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะน้องชา
ก็ตั้งแต่อายุ 4-5 ปีเป็นต้นไปครับผม
สามารถตัดได้เลยนะคะ 4-5 ปี
ใช่ครับ